ช่องทางการขายสินค้า หากท่านจะส่งสินค้าไปที่ Shopee กดเลือกหมวดหมู่สินค้าที่จะส่งไปใน Shopee ใส่จำนวนสินค้าในคลัง ไม่รวมกับสินค้าใน taraddotcom ใส่ราคาของสินค้า เลือกการจัดส่ง ยี่ห้อ ประเภทของสินค้า เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดบันทึกข้อมูล ระบบจะทำการส่งสินค้าไปยัง taraddotcom และ Shopee ให้ท่านกดปุ่มสำเร็จ สินค้าจะถูกแสดงอยู่ที่ระบบหลังบ้าน